ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับผม วันนี้ผมเอารูปหล่อหลวงพ่อเพี้ยนนะครับผมมาให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้ดูได้ชมกันนะครับผมเพื่อนๆครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมของหลวงพ่อเพี้ยนครับ ที่ได้รับความนิยมสุดๆครับ ช่วงนี้เริ่มหายากแล้วนะครับผมเพื่อนๆครับ ผมก็เลยเอามาให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้ดูได้ชมกันนะครับผมเพื่อนๆครับ รูปหล่อหลวงพ่อเพี้ยนรุ่นนี้รุ่นเจริญพรนะครับผมเพื่อนๆครับ เจริญพร 84 นะครับผมเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรอบๆองค์พระนะครับผมเพื่อนๆครับ ด้านหลังก็มีโค้ดนะครับผมเพื่อนๆด้านหน้าก็จะมีตัวหนังสือนะครับผมเขียนว่าหลวงพ่อเพี้ยนนะครับผมเพื่อนๆครับ รุ่นนี้สวยงามมากนะครับผม เป็นอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อนะครับผมที่ใครๆเขาก็เก็บกันนะครับผม เพราะคำว่าเจริญพรนะครับผมเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านล่างครับผมเพื่อนๆครับ ด้านล่างก็จะต่อโค้ดนะครับผมเป็นโค้ดเลเซอร์ครับเพื่อนๆครับ จะมีตัวหนังสือแล้วก็ ตัวเลขนะครับผมเพื่อนๆครับ ตัวหนังสือก็จะเขียนคำว่าเจริญพรนะครับผมเพื่อนๆครับด้านล่างครับ รุ่นนี้สร้างเมื่อปี 2554 นะครับผมเพื่อนๆครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อเลยนะครับผมที่ได้รับความนิยมครับ เผื่อใครหาอยู่นะครับผม ก็เอามาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับผม เป็นแนวทางครับผมเพื่อนๆครับ ร่วมกันเผยแพร่วัตถุมงคลนะครับผมของหลวงพ่อเพี้ยนครับ วัดเกริ่นกฐินครับผม บ้านหมี่ลพบุรีครับผมเพื่อนๆครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมครับขอบคุณครับ